มือเปะเปะเติมม yeah. ือเปะเปะอธิชาธจชาลูกตุิชาโดยตุิชาแบบนี้ธิชานาะเออบายบายเห็นบายบายด้วยบายบายเห็นอะไรบายบายบ๊ายมาสนะมาสนะตุชาลูกโดยเออขอบใจเด้อลูกเด้อ ทูจ้าทูจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะเอฟซีทุกทุกทายนะ้อแม่พี่น้องเยินดีต้อนรับขอชูซองระจอยเด้อป้าลุงเงยเนาะไม่สิะจะตืูอแท้เฮ้ย อืมอืมอเดยกองเดียน่แดบ่บ่ดีนตัวนี่สิบตุ๊กฮัลโหลฮัลโหลหาพ่อรูดฮัลโหลฮัลโหลหาป่าตัวนั่ฮะ หาพอบ Hello? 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 ุญโตดุดูฮลโหลฮลโหลฮลโหลวาสนาฮัลโหลเดอยู่ไซป๊าป๊าอยู่ไซมาหัวนี่เด้

A à, à, bi bay. Bi phong nợ động lơ. lơ. Bi phong lạ lơ. Đơ. À, à, bì, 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 đồ, bì. bì. đơ. bì. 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 แม,ม่แม่ทองเห็นไหมทองให้อีลาดินเอากระดับเปียกกรอยู่นี่บลูของเลนดูกบ่แม่มาให้เลยนี่ไงของเล่นดูกนะ

อย่าอมแม่ลูกอย่าอมไหมมาสนะอย่าอมลูกให้สีอมแมนแนวอมสียังลูกนะสีชมพูสีเขียวสีส้มนี่สีส้มลูกสีส้มสีฟ้าสีฟ้านี่ สีสีเดืองลูกสีเดืองอันนี้ก็บเดืองอันนี้เดืองลูกเก็บแค่นี้ลูกเก็บใส่ตะกร้านี่เก็บด้วยลูกเก็บถิ่มแค่นี้นี่นี่เก็บดูแมนเก็บอันนี้ใส่ลูกอันนี้เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่นี่เก็บใส่นี่เก็บใส่นี่เลยเออกิ้งอันตัวนี้เพิ่ตัวนี้เพิ่มนี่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 ด้วยเด้อไปไปเก็บลูเก็บเก็บ cắt xe này luôn, cắt xe này, cắt xe này, ok, geng, cắt à, okay. bớt mm. này luôn, nè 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 nè, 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 ok, luôn, buộc, cắt xe này, cắt miệng nữa, ok, geng, cắt đi cắt đi, size, size, size chuẩn bớt phụ ok, size, ít size, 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 size,

นี่ทิมเชนี่ไปหนีนี่นี่เอ้านี่เก็บหน่อยไหมอันนี้มันหกนะใช่นะเก็บใช่แล้วไปเสียอ่ะไว้เสียรูเก็บเชนอันนี้ไม่รู้เก็บเชนตะการ์ไเนอ่ะเก็บเชนี่เชนี่เชนี่ อันนี้ภาพไหนอ่ะใช่รึน,นะนี่อันนี้อีกอน,นี่อีกอีกใช่นี่ใช่รนะึอ่ะมาใช่ไหมอืมนี่นี่ใช่ใช่ไหม เก็บแม่ลูกผุ้ไปเอามาไปเอามาไปไปเอามาไปผุไปลูกไปของดินลูกผุนเล่ผุนเล่ค่ะเก็บมาใส่นี่เก็บมาลูกเก็บมาเก็บมาลูกเก็บมา Ngon lắm Kép mắt này mẹ, khó không nhìn nè Kép xe tất cả này rồi Nào kép xe này ơ, kép xe này Nào kép xe đục Thế nè Giá nhăn nè nhăn nè Cứ mà hà mẹ này bạn này Bé bèo nè Nào đục bấy เอาล็อเอาล็อย่างลูกยางยังนะลูกยางยังนะฮะมาเกอดแม่ติดกับแบดอยู่นียางยัางล็อยางยังหืมโอ้ยตั้งไข่แล้วแล้ววาสนาตั้งไข่แล้ววยเก่งจังเลยวาสนาเก่งจังเลย

Nào bọn nằm em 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 à em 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 Nào em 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 ัวไหรอาสียงนี่่บอกกดมฮะกดลูกือาจังอาซีอะไร นมีปลุงมาน้อยนั่งปลุงมาน้อยบ่ไ

แช่แบอ่อยากใส่บ่อุ้ยไม่สิเอาขาไก่น,นัน่ไม่ใช่เอาขาเขาเนี่ยนะแมใส่สปลรรักแสนไะหออปลากระแสนะปลากรกแ,แ,แสนะ chừa đây nè chừa đấy chặt chắc đấy đây chìa chừa thôi hay chìa chừa ừm với nhạn bảo đại với nhạn ăn nấm mày nhiều mà nọ ăn cả nấm đấy ức xài cả ha cả ăn nấm ăn, ăn quả có

thế mắt mắt buộc buộc Phô, phô, phô đợt mưa đợt à, đợt mưa bẹp bẹp đợt mưa bẹp bẹp a tuyệt trái tuyệt Bẹ, tuyệt trái tuyệt trái tuyệt cha tuyệt trái cha trái tuyệt cha tuyệt cha tuyệt trái tuyệt trái tuyệt bye bye trái Bye bye tuyệt bye bye trái Bye Bye Bye, bye. bye. ตัว tamam, มือนี่ลูกต no ัมือทูจ้าเห็นแล้นะทูจาอทูจ้าทงซี่ทูจาลูกทงซี่เนนเมนถูกต้องแบบนี้ไม่ใบ้ไม่ใบยเห็นไม่ใบด้เห็นไม่ใบด้วลูกไม่ใบยเห็นปาลุงมึงด้วค่ะทันขันเข็มบอกเม่์เก่ามันบล็อกดื้อเฮงอยู่

A siêng luôn a ở a nhá Ăn chắc chắc miệng chào đục luôn mặc a đấy, a à, đục siêng chắc siêng đấy siêng Còn... a đường a siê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 ng a สีส้มกับสีเหลืองสีเขียวตัวไดู้สีเขียวตัวไสีเขียวเเขียวเวเขียวถูกต้องเก่งๆๆๆถูก่ท่านจับถือเลยเาสีมสีมกมกับเหลือง

บอกว่าว่าไม่สิบาดตีนลูอกค่ะตีนหน่อยนี่ดื้อบอเออใช้ใช้สีเขียวเลยลูกใช้สีเขียวไม่จ่อยนะอาจารย์ปุนี่นี่เด้อแม่สิบอกเด้อนี่สีชมพูนี่เด้อสีชมพูสีชมสีเขียว สีเดือนเอออาจับป่ะอ้าวใช้สีเขียวได้ลดุอันนี้สีฟ้านี่สีฟ้าจะนอนดือ้อพักดื่มเน่ยชิต๊ะโต๊ะอี๋เออ,เอ,อไช้สีเข็ดนะนี่ลดุของดินไช้สียนันของดินโต๊ะหันจับเอาวดีๆ ไม่แม่แม่คอนี่แม่ขอเนี่อเนี่ยขอเนี่ยาขอย่งเี้ยดมาลุดื้อไือบมือให้คตัวเองดื้อามาจบมือให้เจ้าของดื้อหรอ่าอบ Đây tốt đây hàm đấy bóng dine hả, bên, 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 hả? À, Mặc bóng mặt bóng mặt Mặc mặt Mặc mặt bóng Đút bóng mặt bóng mặt มาไปชิโยนถิ่มเราบอกร่างอย่างนี้แหละด่ะแม่แค่แม่บอเก็บได้ไหมนี่ โจนี่นอนโจนสลัดโยนเลยพอไปโมฮดนุปีใเสียเอาจีน,น,จน,นยันยน,น,ยยนั่นนดูบ้าบาสนาขอเอาลูกแม่เอาชิมได้ค่ะ xem mô đi, đi. đi này đi này đi tôi đi này chơi xịt này này tốt này cái sai cả nhấp sửa đây mẹ à, tôi có nên thấy ôi ba hà ơi <laughs> cái sai cân ơi hãy bà đúng mừng nữa à, đi hãy bà mừng nữa đi Hài nhắm nè <laughs> đi là hài nhắm nè à này đi này đi lót đi lót mày ơi sờ bài bây giờ đi bò giờ mẹ đi hại đâu thôi đi à à nướng một đi nè nướng không nướng không xì sì nè xì sì kéo xì sì xôm xì sì phá Sì trông phú Y đã bao lô Y đã bao lô Hơi Khiếu Sì khiếu Thôi đi Đi nha đi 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 Hay sì hết nó nè Đi เวลาประจอยใส่สูตรอันนี้ให้ลูกนะคานยากเนาะคือว่ามันแบบจังใดพี่น้องเนาะก็เลยค่อ,คอยใส่ให้เพื่อนไปชีใส่เบ่ได้เลยน้อยเลยนี่วไม่แม่ใส่หะ nho hay mà được thấy được, đấy, wow, tít chậm bạn này, nho ở đây lấy bạn này đố, ma này, hay hay thô ma, พี่ดูมาพี่มาพี่มาไม่มามาบายบายก่อนไม่บายก่อนไม่บายก่อนมาแม่สิจบคลิปเดี๋ยวไว้ไปเด้ยไปบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนอธุจาพร้อิ่มทุจาพร้อมมาชนะมาชนะเอ้ยนี่นี่ลูกนี่นี่ทุจาลูกุขยานพี่เนาะมามาทุจากันไหมมาทุจรับไว้ทุจรับไว้แม่สิจบคลิปเดี๋ยวอันนี้ไปโอเคน้องหอยไปนอนกันไปจอยกับสิขอจบ ขีบเพียงสมีกนเด้อปาลุงเด้ออยากขอบุญกับคุณนาลายเด้อข้ามารับทรงขีปรักษนาเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ร่างซีเติมแบบจยกตั้งไข่พี่น้องเลยเนาะอาทุจรับลูกทุจากันทุนี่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 เนี่ยมึงโทษชาเมร์นลูกไปทุจรับทุจรัทุกันเอาไม่บายก็ได้เอาไม่ไปงั้นไปบายบายทุจร้อยบายปาดู จุ๊บจุ๊บอีกบ่นะจุ๊บจุ๊บโอ้ยโอเคเนาะแม่พี่น้องไปแล้วกลับเข้าสบายดีเพิ่นเ่เพิ่นจะัสบายดีก่อนอ่ะอ่ะๆๆๆสบายดีหรอโดย